เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านครับก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ S-Nova Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dead by Daylight นะครับ วันนี้ครับเราจะมาสวมบทเป็นผู้ล่ากันนะครับ วันนี้เราจะเล่นเป็น Wraith นะครับผีไอติม เออเราต้องพูดเรียกว่าเป็นนักล่าดิมันไม่ใช่ผีมันเป็นนักล่าครับเป็นฆาตกรจอมโหด นะครับ ความสามารถของมันก็คือสามารถล่องหนได้นะครับทำให้คู่ต่อสู้มองไม่เห็นครับถึงแม้จะได้ยินเสียงหัวใจตึกตักตึกตักตึกตักใกล้ๆตัวเองก็ตามนะครับ งั้นเราอย่ารอช้านะครับไปลองเล่นกันเลย โอเคมาแล้วก็เป็นผู้ล่ามือใหม่นะครับ ยังไงถ้าสมมุติว่าปล่อยให้ผู้เล่นคนอื่นหนีไปได้หมดนี่ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับจะพยายามตั้งใจเล่นอย่างถึงที่สุด มาแล้ว โอ้โหตะขออยู่ตรงหน้าด้วยโหดฉากทำไมมันมืดจังเลย เดี๋ยวก่อนครับ นี่คือเครื่อง generator ครับพวกมันต้องวิ่งมาซ่อมกันเพราะฉะนั้นครับ เราก็ค่อยๆหาวิ่งไล่เดินสายครับตาม generator แต่ละตัวครับ ฮัลโหลเฮ้ยมีคนวิ่งรอยคนวิ่งตรงนี้ เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเฮ้ยติดต้นไม้อะไรวะ ไอ้สวัสดีนายสวัสดีนายจ๋านายจ๋าโดนไปแล้วหนึ่งดอก นายจ๋านายจ๋า นายจ๋า เจ้าหนีไปไหนโอ้โอ้มีการจุกมีการจุกเกิดขึ้น นายจ๋า นายจ๋าสวัสดี สวัสดีมันจะจุกครับ มันไปแล้ว เอาเอา คนละคนกันเหรอ เฮ้ยทำไมนายวาร์ปได้อะ ไอ้คุณผู้หญิง ไอ้ดำนี่วิ่งเร็วดีครับ เราจะตามมันเราจะตามมัน ข้าจะจับเจ้า ฉีกออกแล้วไปแขวน เฮ้ยทำไมมันวาร์ปได้วะมึงอย่าวาร์ปดิ เอ้ยติด เอ้ย เอ้ย เอ้ยจะจุกอ่ะ จะ จุกจะจุกโดน โดนไปแล้วครับหนึ่งคนไอ้ตะขออยู่ไหน เฮ้ยครั้งนี้เราปราณีครับ เราจะเดินลงไปด้านล่างแม่งไม่มีอีกอ้าว โอเคปล่อยก็ได้อ้าวถือว่าปราณีสักครั้งหนึ่งว่าแต่ตะขอมันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยแม่งแม่ง เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีนายจ๋านาย นายจ๋านายจ๋า นายจ๋า โอ้ยปวดหัวว่ะ ล้ม ล้ม มันนี่มา เฮ้ยตะขอมึงอยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้วตะขอใกล้ๆเราไม่ไปสนใจคนอื่นครับมันจะมารอช่วยแน่นอน เอ้ย เอ้า เอ้าโอ้โหหมานี่ว่ะมัน disconnect ทิ้งไปเลยครับ อะไรวะไม่ใจเลยโหโดนจับได้ disconnect ทิ้งเลย เฮ้ยเราได้ยินเสียงคนเคี้ยวหมูกรอบแถวนี้ โอ้มัน disconnect ทิ้งไปเลยครับสองคน ไม่ใจเลยว่ะอะไรวะ เหลืออีกสองครับไม่เป็นไรครับเราก็ยังมีคนมาร่วมเฮฮากัน เฮ้ย เฮ้ย มันรู้แล้วครับว่าเราเป็นตัวอะไรเพราะฉะนั้นครับหายตัวแม่งเลย เฮ้ยสวัสดีพี่น้อง เครื่องนี้ยังซ่อมไม่เสร็จนะจ๊ะเครื่องนี้ยังซ่อมไม่เสร็จนะจ๊ะ ไอตัวนี้วิ่งเร็วครับไอผู้หญิงแกะคู่เนี่ย เฮ้ยจุกเหรอ เฮ้ยจุกจุก จุกเหรอจุกเหรอจ๊ะโดนไปแล้วหนึ่งดอกวิ่งไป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  เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ ไม่เป็นไรครับเราปล่อยมันไป นี่ก็พังนี่ก็ซ่อมพังรัวๆเลยอ้าว เฮ้ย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 นายวาร์ปได้ เฮ้ยแม่งวาร์ปได้ว่ะ โอ้โห มันไปไหนแล้ววะ โอ้รอยเท้ามากมายก่ายกองเราเห็นแล้วไอตัววาร์ปได้ เฮ้ยสวัสดีพี่น้อง มันวิ่งเข้าไปในบ้าน มันวิ่งไปโน่นแล้ว มันวิ่งไปโน่นแล้ว อันนอกขึ้นไปในบ้าน ขึ้นไปในบ้านแล้วยังไง เหลืออีกสามเครื่อง อันนอกเครื่องนั้นก็ซ่อมเสร็จแล้วเหลืออีกสองเครื่อง สองคนครับเป็นนักวิ่งคนหนึ่ง น่าจะแรงเยอะแหละ แต่มันน่าเสียดายอ่ะ ไอ้สองคนนั้น ไอ้สองคนนั้นไม่น่า disconnect ไปเลย โห โดนอุ้มปุ๊บ disconnect ไปเลย ไม่ใจอ่ะ ไม่ใจ เราลองเดินตามหาดู มันต้องมี เหลืออีกสองเครื่อง อ๋อ มันมีเครื่องข้างบนอยู่อีกหนึ่งเครื่อง ใช่ไหม เครื่องข้างบน ไม่ ตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าผมไม่รู้แมป ไม่รู้แมปเลยอะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ถ้าผมมีความรู้เรื่องแมปสักนิดนึงนะครับ ผมจะเดินไปดักมันได้อีกเยอะเลย ตอนนี้คือเราเดินมั่วเลย เฮ้ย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  เครื่องนี้ก็ยังไม่มีคนซ่อม เฮ้ย มัน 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 มันซ่อมจริงหรือเปล่าวะ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเด้ เป็นเหยื่อนะเว้ย ซ่อม generator หน่อย โอ้ นี่ก็ซ่อมใกล้เสร็จละ หรือว่ามันเป็นแผนครับ มันเป็นแผนของเรา มันซ่อมทีละนิดทีละนิด แล้วก็วิ่งเดินสายไป เฮ้ย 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 มันมีคนด้อมด้อม ไอ้ ไอ้นี่วาร์ปได้ อ๋อ ไอ้มันจุก มันจุก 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 มันไปไหนแล้ววะ โดนไปแล้วหนึ่งดอก อ๋อ ว่า ไอตัวผู้หญิงนี่ก็ซ่อมได้ซ่อมดีเลย ไม่โดนจับแขวนเลยสักคน แล้วนี่เป็นฆาตกรที่ยังอ่อนหัดอยู่ครับ อยู่นิ่งๆฟังเสียง มันเหลืออีก เหลือเครื่องข้างบน เหลือเครื่องตรงนั้น มันต้องมีคนไปซ่อมแน่แน่นอน โอเค ต่อให้เยอะแล้ว มันนี่มันนี่มันตีเนียนเลยรู้ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยโดดแขวนเอ้ยสวัสดีสวัสดีนายพี่น้อง เฮ้ยเราเป่าอากาศดีกว่าให้เพื่อนมันมาช่วย เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีสวัสดี ฟังเพลงแก้เครียดไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเพื่อนก็มาช่วย <laughs> เอา เอา ลองดูดิ มีคนมาช่วยไหมไม่มีคนมาช่วยเลยน่าสงสารจังเลย <laughs> ตายแล้ว เดี๋ยวลองดูครับว่าเวลาผู้เล่นตายเป็นยังไงเชือกโดนทิ่ม แล้วก็ ลอยขึ้นสวรรค์ครับ บ๊ายบายโอเคเหลืออีกคนนึงครับ อีกคนนึงก็ ไปละ แต่ปัญหาคือมันวาร์ปได้นี่ดิ เครื่องนี้มีไหมไม่มี เฮ้ยโออยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยลองดูดิเผื่อมันมาซ่อมเครื่องเดิม เฮ้ย นี่มันไม่ไม่ซ่อมไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยเหรอวะอย่าบอกว่าไปซ่อนอยู่ในตู้แล้วนะ เฮ้ยเวลานี้มันน่าจะซ่อมได้สักเครื่องแล้ววะดิเฮ้ยสวัสดีพี่น้อง อ่าเราจะตามติดชีวิต Survivor กันอ่าบาดเจ็บสาหัสเออ เออบาดเจ็บสาหัส เราเซอร์ไพรส์มันดีวะ ไอ้เหี้ย อะไรวะ โอ้หนีลงรูไปเลย เจ็บใจครับ แต่เอาจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับอย่างน้อยเราก็เก็บผู้เล่นไปได้สักคนหนึ่งก็ยังดีแหละไอคนนั้นจุกเก่งด้วย นะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญกด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่นต่อไวๆสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย